และ ในวาระสุดท้ายเราต้องถูกพิพากษาจาก พระผู้สร้างโลก และ พระคัมภีร์เขียนไว้ว่ามีข้อกำหนดสำหรับมนุษย์ไว้แล้วว่าจะตายครั้งเดียวและหลังจากนั้น ก็จะมีการพิพากษาฉันใดต้องมีการแต่ว่า ผู้ที่เชื่อคนที่เชื่อพระเยซูคริสต์ ไม่ต้องได้รับ ถูกพิพากษาครับ เพราะว่าแก้ไขเรื่องความบาปของเราได้ เราได้รับการชำระบาปโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ได้ครับ เราได้รับชำระบาปได้ครับโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์คนที่ผู้ที่เชื่อพระเยซูคริสต์ได้รับการอภัยบาปได้รับการชำระบาป ได้ล้างบาปของเราทั้งสิ้นแล้วครับ ว่าในวันทำไมเราคริสเตียนไม่ต้องถูกพิพากษาเพราะว่าพระเยซูคริสต์แก้ไขเรื่องความบาปของเราด้วย ในวาระสุดท้ายพระเยซูเป็นทนายความของเราเป็นทนายความของเรา พระเยซูคริสต์จ่ายค่าจ้างความบาปของเรา พระเยซูคริสต์จ่ายค่าจ้างความบาปของเราแทนเราแล้วและวาระสุดท้ายคริสเตียนไม่ต้องถูกพิพากษาครับ ว่ามี ทนายความพระเยซูของเราเป็น พระผู้สร้างโลกด้วยเป็นพระผู้ช่วยให้รอดและ เป็นทนายความในวาระสุดท้ายเพื่อเราครับเพื่อเราทำไม เราเชื่อ พระโลหิตของพระองค์ สองเปโตรบทที่สามข้อแปดข้อสิบ คุณเบนช่วยอ่านหน่อยครับ
สองเปโตรบทที่สามข้อที่แปดถึงสิบกล่าวว่า แต่ดูก่อนพวกที่รักอย่าลืมความจริงข้อนี้เสีย คือวันเดียวของพระเจ้าเป็นเหมือนกับพันปี และพันปีก็เหมือนกับวันเดียว องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ทรงเฉื่อยช้า ในเรื่องพระสัญญาของพระองค์ตามที่บางคนคิดนั้น แต่พระองค์ได้ทรงอดกลั้นพระทัยไว้ เพราะเห็นแก่ท่านทั้งหลายมาช้านาน พระองค์ไม่ทรงประสงค์ที่จะให้ผู้หนึ่งผู้ใดพินาศเลย แต่ทรงปรารถนาที่จะให้คนทั้งปวงกลับใจเสียใหม่ แต่ว่าวันของพระองค์พระผู้เป็นเจ้านั้น จะมาถึงเหมือนอย่างขโมยแอบย่องมา และในวันนั้นท้องฟ้าจะล่วงเสียไปด้วยเสียงที่ดังกึกก้อง และโลกธาตุจะสลายไปด้วยไฟ และโลกดินแดนโลกและแผ่นดินโลกกับสิ่งสารพัดที่มีอยู่ในโลกนั้นจะต้องไหม้เสียสิ้น อาเมน
พระเจ้ารอเรารอเรานานๆครับ ให้โอกาสครับ หลายคนรอจนถึง ทุกๆคน ทุกๆคน กลับใจเสียใหม่ทุกๆคน กลับคืนดีกับพระเจ้า เพราะฉะนั้นพระเจ้ารอนานๆครับ เพราะฉะนั้น เราเราต้องคิดครับว่า มีพระผู้สร้างโลกแล้ว และเดี๋ยวนี้เราแยกจากพระผู้สร้างโลกเพราะความบาปของเรา คนที่เชื่อพระเยซูคริสต์ได้รับการชำระบาปของเราได้รับความรอดได้ พระคัมภีร์เขียนไว้ว่ามนุษย์ทุกคนต้องถูกพิพากษาจากพระผู้สร้างโลกครับแต่ว่า คริสเตียนผู้ที่เชื่อพระนามของพระเยซูคริสต์ไม่ต้องถูกพิพากษาว่าพ้นจาก ความบาปแล้วชำระบาปของเราแล้วโดย ล้างบาปของเรา แล้วโดย เลือดของพระเยซูคริสต์ อีกครั้งหนึ่งคือว่าอย่างนี้ครับ เมื่อกี้เจ้าของสวน เจ้าของสวน ต้นไม้ องุ่นต้นไม้ มะเดื่อ รอสามปีปลูกต้นไม้แล้วก็รอสามปีแต่ว่าไม่ ไม่ได้พบ ผลใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น เจ้าของบอกว่าต้องโค่นต้องตัด แต่ว่าคนดูแลบอกว่าขออนุญาตอีกหนึ่งปี นี่คือว่าพระพระเจ้าให้โอกาสแก่เราจนถึงให้โอกาสแก่เราจงกลับใจเสียใหม่เดี๋ยวนี้พี่น้องหลายคน มาโบสถ์แต่ว่า ยังกลับยังไม่กลับคืนดีกับพระเจ้าอยู่ยังไม่กลับคืนดีกับพระเจ้า และเราอยากจะกลับคืนดีกับพระผู้สร้างโลกอย่างไรดีคือว่า กลับใจเสียใหม่ กลับใจคนที่กลับใจเสียใหม่เขากลับคืนดีกับพระเจ้า และผมก็หนุนใจพี่น้องครับ พี่น้องทุกๆคนคนที่ยังไม่กลับคืนดีกับพระเจ้าจงกลับคืนดีกับพระเจ้าด้วย การ กลับใจเสียใหม่ การกลับใจเสียใหม่หมายถึงอะไร ประมาณ สามอย่างกับหนึ่งสารภาพบาป พระองค์เจ้าก็ถึงเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าไม่รู้จักพระผู้สร้างโลก ถึงเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้า ทำบาปที่พระองค์ไม่พอใจมากมาย ทำบาปเรื่องทำข้าพเจ้าไม่รู้จักพระผู้สร้างโลกข้าพเจ้าทำบาปสมอง ทำเรื่องทำสองคือว่า เชื่อพระเยซูคริสต์และ ตัดสินใจตั้งใจ ตั้งแต่วันนี้ข้าพเจ้าชีวิตอยู่เพื่อ พระเจ้าตั้งแต่วันนี้ข้าพเจ้าชีวิตเพื่อพระสามและ ก็ผลดีครับ ว่าจงพิสูจน์การกลับใจของท่านด้วย ผลที่ก่อสามอย่างครับสารภาพบาปไม่รู้จักพระผู้สร้างโลกสองคือว่าตัดสินใจตั้งแต่เดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าชีวิตอยู่เพื่อ พระองค์สามคือว่าจงพิสูจน์ การกลับใจของเราด้วยผลที่เกิดขึ้น พี่น้องครับเดี๋ยวนี้หลายคนยังไม่กลับคืนดีกับพระเจ้าจงกลับคืนดีกับพระเจ้า ถ้าเราไม่กลับคืนดีกับพระเจ้าวาระสุดท้าย ทุกๆคนต้องพบพระผู้สร้างโลกและต้องถูกพิพากษาตาม การกระทำของเขาตามการกระทำของเขา ก่อนพบพระผู้สร้างโลกเราต้องแก้ไขเรื่องความบาปของเรา ต้องกลับคืนดีกับพระเจ้าและก็สองคือว่าจะข้อแปดข้อเก้าเมื่อกี้ ลูกาบทที่สิบสามข้อแปดข้อเก้าเรา ข้อแปดข้อเก้าครั้งแรกข้อแรกอ่ะ ข้อแปดข้อเก้า คุยเรื่อง ก็ผลดีก็ผลมากมายใช่ไหมครับคุยเรื่อง โยบทที่สิบห้าข้อแปด เรื่องนี้อยากจะคุยกับ ผู้เชื่อเดิมเมื่อกี้ผมคุยกับยังไม่เชื่อยังไม่รู้จักพระเจ้าและเรื่องนี้อยากจะคุยเฉพาะ ผู้เชื่อเดิม สามสี่คน หลายคนหลายคน จะ เมื่อกี้หลายคนบอกข้าพเจ้าเป็นคริสเตียนแล้วข้าพเจ้าไม่เกี่ยวกันและ อยากคุยเรื่องนี้จะ โยบทที่สิบห้าข้อที่แปด อ่านพร้อมกันหนึ่งสองสาม
พระบิดาของเราทรงได้รับเกียรติ เพราะเหตุนี้คือเมื่อท่านทั้งหลายเกิดผลมาก ท่านก็เป็นสาวกของเรา
คริสเตียนหลังจากกลับคืนดีกับพระเจ้า คริสเตียนหลังจาก กลับใจเสียใหม่แล้วต้องก่อผลดีต้องก่อผลดี เราได้รับชีวิตนิรันดร์แล้วและหลังจากนั้นได้รับชีวิตนิรันดร์แล้วหลังจากนั้น เรา ก็ผลดีคือว่านี่คือ ชีวิตที่พระเจ้าพอพระทัย นี่คือเราตาม ชีวิตของพระเยซู สามอย่างครับ หนึ่งคริสเตียนเรา ต้องก่อผลดีสามอย่างครับหนึ่งคือ ผลของความดีจ้าโอเค มัทธิวบทที่ห้าข้อสิบหกข้อยี่สิบข้อสี่สิบแปดจ้า โอเคอ่านพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ท่านทั้งหลายก็เหมือนกับตะเกียงจงส่องสว่างแก่คนทั้งปวงเพื่อว่าเมื่อเขาได้เห็นความดีที่ท่านทำเขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่านผู้ทรงอยู่ในสวรรค์ เพราะเราบอกท่านทั้งหลายว่าถ้าความชอบธรรมของท่านไม่ยิ่งกว่าความชอบธรรมของพวกธรรมจารย์และพวกฟาริสีท่านจะไม่มีวันได้เข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ เหตุฉะนี้ท่านทั้งหลายจงเป็นคนดีรอบคอบเหมือนอย่างพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์เป็นผู้ดีรอบคอบ
เราก็ผลความดีคริสเตียนเราก็ผลความดีบนโลกนี้ว่า ท่านทั้งหลายจงเป็นคนดีรอบคอบเหมือนอย่างพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์เป็นผู้ดีรอบคอบคริสเตียนเราได้รับความรอดจากความบาปคริสเตียนเราไม่อยากทำบาป เราได้อิสระจากความบาปแล้วหมายถึงว่าเราได้รับอิสระจากความบาปแล้วเพราะฉะนั้นเราทำบาปก็ได้ไม่ใช่ ไม่ใช่ คริสเตียนได้รับความบาปได้อิสระจากความบาปแล้ว และหลังจากนั้นคริสเตียนต้องทำดี ว่า ต้องเป็นคนดีรอบคอบว่าเหมือนพระบิดาของเราพระบิดาของเราทรงเป็นผู้ดีรอบคอบหนึ่งคือว่า ผลของความดีสองคือว่าผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ด
เมื่อข้าพเจ้าพูดภาษาแปลกๆได้เป็นภาษามนุษย์ก็ดีเป็นภาษาทูตสวรรค์ก็ดีแต่ไม่มีความรักข้าพเจ้าเป็นเหมือนฆ้องหรือฉาบ
ที่กำลังส่งเสียง แม้ข้าพเจ้าจะเผยพระวจนะได้และเข้าใจในความล้ำลึกทั้งปวงและมีความรู้ทั้งสิ้นและมีความเชื่อมั่นยิ่งที่สุดพอจะยกภูเขาไปได้แต่ไม่มีความรักข้าพเจ้าก็ไม่มีค่าอะไรเลย แม้ข้าพเจ้าจะสละของสารพัดหรือยอมให้เอาตัวข้าพเจ้าไปเผาไฟเสี แต่ไม่มีความรักจะหาเป็นประโยชน์แก่ข้าพเจ้าไม่ ความรักนั้นก็อดทนนานและกระทำคุณให้
ความรักไม่อิจฉาไม่อวดตัวไม่หยิ่ง
ผยอง ไม่
ไม่หยาบคายไม่คิดเห็นแก่ตนเองฝ่ายเดียว
ไม่
ฉุนเฉียวไม่ช่างจดจำความผิด
ไม่
ชื่นชมยินดีเมื่อมีการประพฤติผิดแต่ชื่นชมยินดีเมื่อประพฤติชอบ
ความรัก
ความรักทนได้ทุกอย่างแม้ความผิดของคนอื่น
และเชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอและมีความหวังอยู่เสมอ
และทนต่อทุกอย่าง
เราต้องเราต้องได้ผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างเช่น เรื่องความรัก เราต้องเติบโต ในชีวิตนี้ด้านความรัก จะสามคือว่า ผลของชีวิตครับ จะ ผลของชีวิตสุภาษิตบทที่สิบเอ็ดข้อที่สามสิบ
ผลของความชอบ
ธรรมคือต้นไม้แห่งชีวิตคนมีปัญญาย่อมได้ผลจำนวนมาก
จ้ะแล้วก็ดาเนียล หนึ่งสองสาม
และบรรดาคนที่ฉลาดจะส่องแสงเหมือนแสงฟ้าและบรรดาผู้ที่ได้เห็นคนเป็นอันมากมาสู่ความชอบธรรมจะส่องแสงเหมือนอย่างดาวเป็นนิจนิรันดร์
จ้ะ คนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้า จงกลับคืนดีกับพระเจ้า จงกลับใจเสียใหม่ต้องรู้จักพระผู้สร้างเนาะ คนที่ไม่รู้จักไม่กลับคืนดีกับพระเจ้า ต้อง ถูกคน ถูกตัดจาก ต้นไม้ใช่ไหมครับต้องคนทุกคน ต้องได้รับ ถูกพิพากษา ตาม การกระทำของเขาและคริสเตียนโอเคคริสเตียนได้รับความรอดแล้วและ คริสเตียนเราต้องผลต้องเกิดผลดีจากพี่น้องครับพี่น้องหลายคนเป็นคริสเตียนแล้วพี่น้องคิดครับชีวิตนี้เราได้รับ ความรอดแล้ว ถ้างั้นเดี๋ยวนี้ชีวิตเราก็ผลดีหรือเปล่า ผลเดี๋ยวนี้จากหนึ่ง ผลของความดี เหมือนกับ พระบิดาพระเจ้า ผลของเราก็ผลผลของความดีหรือเปล่า สอง ผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ สาม ผลของชีวิตผลของการกระทำ พี่น้องเป็นยังไงบ้าง จ้ะ ผมดูตารางหน่อยครับจ้ะผมดูตารางจ้ะพี่น้อง นี่คือว่า ตั้งแต่ปีสองพันสี่เราก็นมัสการด้วยกัน ด้วยกันและ เดี๋ยวนี้ประมาณยี่สิบคนเป็น ปีสองพันสิบเอ็ดประมาณสาวกที่ทวีคูณประมาณสิบคน แล้วก็สองพันสิบเอ็ด ปีสองพันสาวกที่ทวีคูณประมาณสิบคนและ สองพันปีสองพันยี่สิบประมาณสาวกที่ทวีคูณเดี๋ยวนี้ประมาณยี่สิบคนอยู่ครับประมาณยี่สิบคนอยู่ และโอเคแล้วก็ แผนที่ครับนี่คือ เมืองไทยไม่มีภาคใต้ใช่ไหมครับไม่มีสาวกที่ทวีคูณอยู่ที่ภาคใต้ครับและ มีหลายที่ครับกรุงเทพ อุบล มหาสารคาม สกลนคร อุดรหนองบัวลำภูเชียงรายอุตรดิตถ์ต่างๆเพราะฉะนั้น เมื่อสมัยเมื่อก่อน พี่น้องหลายคนคนไทยหลายคนมานมัสการแล้วก็รู้จักพระเยซูคริสต์ได้รับความรอดแล้วเป็นคริสเตียนแล้วแล้วก็เขาตั้งใจกลับใจเสียใหม่เขาตัดสินใจชีวิตอยู่เพื่อ พระเยซู อยากจะเกิดผลดีอยากจะเกิดผล ชีวิต ชีวิต พี่น้องครับเป็นคริสเตียนหลายหลายคนคิดครับ หลายหลายคนเดี๋ยวนี้ บางคนยังไม่เป็นสาวกที่ทวีคูณแต่ว่าผมหวังว่าต้องเป็นสาวกที่ทวีคูณเหมือน เหมือนพี่น้องอื่นๆครับ และเราอยากจะสำเร็จนิมิตเจ็ดเจ็ดหนึ่ง ด้วยกันจ้ะสุดท้ายผมก็ผมก็หนุนใจพี่น้องครับจ้ะ คนที่ยังไม่รู้จักพระผู้สร้างโลกจงกลับคืนดีกับพระเจ้าจงกลับใจเสียใหม่ หมายถึงว่า ต้อนรับพระเยซูเชื่อพระเยซูแล้วก็ตัดสินใจว่าตั้งแต่เดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าชีวิตอยู่เพื่อ พระผู้สร้างโลก เดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าไม่รู้จักพระผู้สร้างโลกตั้งแต่เดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าอยากจะชิดสนิทกับพระผู้สร้างโลก และเฉพาะคริสเตียนหลายหลายคน หลายหลายคน เราได้รับชีวิตนิรันดร์แล้วเพราะฉะนั้นจงเกิดผลดีเพื่อ ให้เกียรติแด่พระเจ้า ก็ผล ผลของความดีในชีวิตนี้ ผลของ พระวิญ ญาณบริสุทธิ์ผลของลักษณะ เหมือนพระเยซูและผลของชีวิตนิรันดร์ ผลของชีวิตนี่คือชีวิตคริสเตียนนี่คือชีวิตที่พระเจ้าพอพระทัยนี่คือชีวิตที่เรา ปฏิบัติตามชีวิต อย่างชีวิตของพระเยซู จะ พี่น้องวันนี้ผมก็คุยสองเรื่องสองอย่างหนึ่งคือว่า เดี๋ยวนี้ข้าพเจ้ากลับคืนดีกับพระเจ้า เราต้องกลับคืนดีกับพระเจ้าสองคือว่า กลับคืนดีกับพระเจ้าแล้วถ้าอย่างนั้นเราก็ผล เพื่อ พระผู้สร้างโลกก็ผลเพื่อพระเราชีวิตอยู่เพื่อ พระผู้สร้างโลก และก็จะโอเคเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วและ ผมก็อยากจะไปเยี่ยมอุบล ทุก เดือนที่ห้า ก็ผลทุเรียนแล้วแล้วก็ผมอยากจะกินทุเรียนกับ พี่น้องหลายๆคน รอประมาณรออีกรอประมาณสี่ปี รอสี่ปีคุณก็เห็น ต้นไม้ทุเรียนนั้นประมาณรอสี่
น่าน่าจะสี่ปีได้
สี่ปีอ่ะสี่ปีแต่ถ้าก็เร็วๆก็ ต้องซื้อลงทุนต้องลงทุนอีกครั้งหนึ่งโอเค จะโอเคเราอธิษฐานด้วยกันครับจะพี่น้องครับ เดี๋ยวนี้ข้าพเจ้า พบพระเจ้าหรือเปล่า ถ้างั้นยังไม่พบต้องต้อนรับพระเยซูคริสต์ ต้องกลับคืนดีกับพระเจ้า ต้องรู้จักพระผู้สร้างโลก เราเป็นลูกของพระเจ้า และเดี๋ยวนี้เราแยกจากพระเจ้าต้องกลับคืนดีกับพระเจ้าโดย พระเยซูคริสต์แล้ว เดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว ถ้างั้นคิดครับ ชีวิตนี้ข้าพเจ้าชีวิตอยู่เพื่ออะไร เพื่ออะไรดีเพื่อใครดี ข้าพเจ้าก็ผลดีเพื่อพระเจ้า สมบูรณ์อยู่หรือเปล่า คริสเตียนเรา ก็ผล ความดี ก็ผล ลักษณะของเราเหมือนพระเยซูแล้วก็ผล ชีวิตนิรันดร์ ว่าพระเจ้าพอพระทัยเพราะชีวิตของเรา โอเคเราอธิษฐานด้วยกันแล้วก็สุดท้ายคุณแต่งอธิษฐานอีกครั้งหนึ่งอธิษฐานประมาณหนึ่งนาทีด้วยกันนะครับด้วยกัน คนที่ยังไม่รู้จัก ต้องคุยกับพระเจ้า คนที่รู้จักพระเจ้าแล้ว ต้องปรึกษากับพระเจ้า คุยเรื่องชีวิตของเรา คุณแต่งอธิษฐานเพื่อเราอีกครั้งหนึ่งครับ
สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาผู้ทรงเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ เจ้าข้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำในวันนี้ พระเจ้าข้าขอพระองค์ทรง ครอบครองจิตใจและความคิดของพี่น้องเราทุกๆคน พระเจ้าข้าหากมีพี่น้องของข้าพระองค์คนหนึ่งคนใดที่ยังไม่เปิดใจยังไม่ได้กลับใจใหม่มาหาพระองค์ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรง ทำงานในจิตใจของเขา เมื่อวันนี้เราทั้งหลายได้ยินได้ฟังแล้วขอให้เรานั้นที่จะกลับใจมาหาพระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจ และให้เรามีชีวิตใหม่ในพระองค์ พระองค์สัญญาว่าเมื่อเรากลับใจแล้ว พระองค์จะ ให้ชีวิตของเรา เดินในทางของพระองค์ และเราจะได้รับชีวิตใหม่ และจะได้ไปอยู่กับพระองค์บนฟ้าสวรรค์ พระเจ้าข้าขอพระองค์ที่จะทรงช่วยเหลือพี่น้องเรา ให้เรานั้นที่จะยอมกลับใจใหม่ และพี่น้องเราที่ อยู่ในทางของพระองค์พี่น้องเราที่มี เป็นลูกของพระองค์แล้วขอพระองค์ให้เรานั้นที่จะเกิดผลในชีวิตนี้อย่างมากมาย ขอให้เรามีความกล้าในการที่จะ นำผู้เชื่อ ให้มารู้จักกับพระองค์มากมายด้วยพระบิดาเจ้าข้า ให้เราเกิดผลในฝ่ายวิญญาณด้วย เราจึงฝากพี่น้องของเราทุกคนไว้ในอ้อมพระของพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมนอืม